สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินใบมะกรูดทอดจ้ะ ใบมะกรูดทอด เด็ดออก เด็ดก้างเด็ดหยังมันออก ตั้งกระทะร้อนร้อน เอาใบมะกรูดลงไปค่ะ พอทอดให้มันกรอบกรอบ คือตั๊กแตนคือหยังจั่งซี้จ้ะ ก็เอามาโรย อ่า เกลือจักหน่อย รสดีจักหน่อย แล้วก็เอามากินค่ะ ใบมะกรูดนี่มีสรรพคุณหลายอย่างเดะค่ะ เนี่ย ลดไขมันในเส้นเลือด แก้ไอ้ ปรับความดันค่ะ ปรับความดันให้คงที่ ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องอืดนี่ กินได้ดีเลยนี่ รสชาติคล้ายๆตั๊กแตนทอดเลย ช่วยขับลมในท้องนำจ้ะ ใบมะกรูด เอาไปหั่นหั่นหั่น ตากแดด เอามากินเป็นชาก็ได้จ้ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เดียวไปถ่ายท้อง แน่นท้อง ช่วยขับลมได้จ้ะ ทอดกินเล่นเล่นแทนขนม บางคนมันก็ว่ามันเหม็น แต่ว่าบิวว่ามันหอม กินให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาใส่กล่อง เก็บไว้ เวลามีขนมจีน มีลาบก็เอามากินแกล้ม ทอดไว้มันบ่เสียดอกจ้ะ ถนอมอาหารไว้ เอาไปใส่ต้มใส่แกงมันก็กลายเป็นใบดิบคือเก่า กรอบแซ่บมันค่ะ แล้วกินให้เบิ่งแค่นี้ก่อน มันสิหมดก่อน สิบ่ได้ไปกินกับลาบ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ